วันนี้มีออเดอร์ใหญ่เข้ามาที่โรงงานอีกแล้ว จะเป็นใครไปดู ไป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  คนนั้นก็คือพี่ณัฐวุฒิตลาดไทยปทุมธานีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC
รอบนี้มาเองเลย คนนี้หาตัวยากมาก
มาแบบด่วนๆวันนี้เอาไปประมาณ
มาเติมสต็อกกี่ถุง
3,000 กว่าครับ 3,000 กว่า
3,000 กว่า
ใช่
มาทีมาบ่อย มาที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 และก็มาอาทิตย์ละ3ครั้งแล้วทีนี้
ใช่
เติมสต็อกแน่นๆเลย
เอาใหม่ใหม่ๆสดๆส่งตรงจากโรงงานถึงลูกค้าชามั้ยทุกคน
ส่งไหวไหมคะพี่ณัฐวุฒิ
โอ้โหลูกค้าด่าเลยตี 2ถึงแล้ว ลูกค้าบอกไวเกิน ไวเกินไวเกินบอกเดี๋ยวจะพยายามผลักไปเช้าๆลูกค้าตื่นไม่ไหว
อ๋อ จะส่งวันเดียวถึง
ถึงเลย
รอของไม่นาน ส่งได้ทั่วประเทศ
ใช่
และส่งนอกประเทศก็ได้
ถูกต้อง
ตอนนี้ไปถึงเกาหลี
ใช่วันนี้ก็ส่งไปเกาหลีแล้ว
เกาหลีก็ออเดอร์ปังมาก
4 ทุ่มนี่ขึ้นเครื่องตี 2รับแล้ว
โอ้โหถึงเกาหลีอย่างว่องไว
ไหวไหม
ขนาดเรายังไม่เคยไปเกาหลีเลยแต่น้ำเราได้ไปแล้วนะคะทุกคน
ไวกว่านครสวรรค์อีก ใช่ ใช่เชียงใหม่ยังไม่ได้รับเลยเกาหลีได้รับแล้ว
<laughs> เกาหลีถึงไว ส่งโดยเครื่องบินเนาะ
ใช่ ใช่ขึ้นเครื่อง4 ทุ่มนะเช้าเนี่ยเกาหลีรับแล้ว6
โอ้
โมงน่าจะถึง
ฝากด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างอาชีพกับชามั้ยแล้วอยากให้เราจะส่งทั่วไทยก็คอมเมนต์ว่าสนใจไว้ใต้คลิปนี้หรือทักหาพี่ณัฐวุฒิตลาดไทยปทุมธานีได้เลยค่ะพร้อมจะส่งวันเดียวถึงท่าแดง
ได้เลย